สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเรามีอ่า Daihatsu Mira ครับคันนี้เป็นกระบะแท้นะครับนะมาชี้เป้ากันครับ นี่ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะหายากครับในตระกูลมิล่านะครับนะถ้าเป็นตัวกระบะแท้นะก็คันนี้รายละเอียดเครื่องเครื่องยนต์นี่เป็นตัว อี เอฟ นะครับแห้งสนิทครับเจ้าของลงรายละเอียดไว้แบบนี้ครับเกียร์ออโต้ครับคันนี้ ระบบไฟนี่ดีทุกจุดครับนี่มีแถมจอบวกกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับนะแล้วก็คันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เอกสารพร้อมโอนนะครับนะสนใจก็สามารถติดต่อไปได้ผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับนะมีเบอร์โทรเจ้าของรถไว้ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ ติดต่อกันได้โดยตรงเลยครับคันนี้มีชุดแต่ง อ่าสเกิร์ตข้างให้เรียบร้อยด้วยนะครับนะ ก็ถูกใจยังไงก็ลองไป ลองขับลอง test ดูก่อนครับก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับทางช่องเจอก็นำมาชี้เป้าให้ครับรถแนวนี้ถือว่าเป็น รถที่ค่อนข้างจะหายากนะไม่ค่อยเจอตามโชว์รูมแล้วครับ อ่านี่ ลองดูแล้วกันครับขับขี่ง่ายคล่องตัวนะ ในเมืองนี่ซอกซอยเล็กๆนี่ก็สามารถจอดได้นะครับนะขับรถได้ง่ายๆนะครับ ซื้อไว้ให้ลูกขับขี่ไปโรงเรียนก็สะดวกดีเหมือนกันนะไม่ต้องตากแดดตากฝนนะครับ นี่ลองดูขึ้นทางด่วนได้ด้วยนะ เออ กับราคานี้ใครชอบก็ลองจัดไปนะครับโอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ